สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่าขอนำเสนอรถกระบะมือสองให้ท่านได้รับชมกันนะคะ รถสวยค่ะพร้อมลุยพร้อมขับนะคะ วิ่งทางใกล้ทางไกลใช้งานกันได้นะคะ สามารถเดินทางไปกับท่านได้ ทั่วไทยค่ะ Mitsubishi Triton นะคะ รถกระบะมือสองปี 2015 นะคะ สีขาวยอดฮิตค่ะ เป็น Triton Plus Cab นะคะ เครื่องยนต์ 2.5 VG Turbo ค่ะ อัตราการเร่งดีขับขี่ได้สบายนะคะ รถสภาพสวยค่ะ สีสันดูดีเลยนะคะ ทุกท่านเครื่องยนต์ก็ประหยัดค่ะ ดูแลง่ายด้วยนะคะ เป็นตัวยกสูงจากโรงงานค่ะ เข้าไร่เข้าสวนก็คุ้มเดินทางก็สะดวกนะคะ ตัวรถสภาพเดิมๆ พร้อมใช้งานนะคะ ปี 14 แจ้งจดปี 15 ค่ะ เครื่องดีเซล 2,500 ซีซี เกียร์ธรรมดา ช่วงล่างแน่นๆ แอร์เย็น กระจกไฟฟ้านะคะ ล้อแม็กขอบ 16 ราคา 159,000 บาทค่ะ พร้อมลุยพร้อมใช้นะคะ รถสภาพดีแบบคุ้มค่า เอกสารมีครบเลยนะคะ พิกัดนัดดูรถคันนี้นะคะ ดูรถได้ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ สามารถโทรหาผู้ขายโดยตรงกันได้ตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนะคะ มีเบอร์ติดต่อผู้ขายใส่ให้ค่ะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านที่สนใจกันด้วย ในเวลานี้ต้องลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องกันก่อนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ